สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ แต้มนะคะ สามตัวบนแบบคู่คี่นะคะแต้ม ร้อยสิบนะคะแต้มร้อยหน่วยแบบคู่คี่นะคะแล้วก็จับคู่ชุดนะคะสามตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับสมาชิกที่รอชุดสรุปนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะแอดจะมาสรุปให้นะคะ แต่ว่า อ่าพรุ่งนี้นะคะมาสรุปให้แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่า น่าจะได้สรุปให้ช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่า อ่าติดเสาร์อาทิตย์นะคะเด็ก ตัวเล็กนะคะอยู่บ้านนะคะอาจจะทำคลิปค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะทำได้ช่วงไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมาสรุปให้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำนะคะ อ่า สูตรคู่คี่นะคะสำหรับสามตัวบนนะคะส่วนสามตัวบนนะคะที่เป็นอ่าตัวเทียบชนนะคะ แอดยังไม่ได้ลงให้นะคะเดี๋ยวอาจจะลงให้ต่อจากอ่า คลิปนี้นะคะอาจจะลงให้เป็นพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะแต่ว่าชุดนี้เนี่ย เราจะมาทำต่อจากที่เป็นอ่า คู่คี่นะคะปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็คู่คี่นะคะ แบบแต้มสองตัวบนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแต้มแบบสามตัวบนแบบคู่คี่นะคะเรามาดูกันนะคะ สถิติเนี่ยสิบเก้างวดนะคะเป็นแบบสี่ตัวนะคะจะมีที่เดินสิบเก้างวดนะคะกับยี่สิบงวดนะคะซึ่ง จะได้ทั้งคู่แล้วก็คี่นะคะแอดต้องบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าแอดเลือกมาที่ระยะสั้นกว่า หนึ่งงวดก็เพราะว่านะคะ แอดอยากให้นะคะมันอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะ แอดวิเคราะห์จากที่แต้มร้อยสิบร้อยหน่วยสูตรเก่าด้วยเนาะก็เลยต้องอ่าแต้มสามตัวบนก็จะต้องเป็นนะคะ แต้มชุดนี้แค่นั้นเองนะคะเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังก็ได้นะคะอันนี้เนี่ยเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์สี่นะคะแต้มสามตัวบนก็คือเราใช้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะบวกกัน ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าก็จะได้แต้มเก้าเด่นแต้มสามห้าเจ็ดเก้านะคะเข้ามานะคะที่แต้มเก้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มศูนย์สองสี่หกนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าหกสามนะคะห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามนะคะเท่ากับสี่นะคะเข้ามานะคะที่แต้มสี่ สูตรเราจะใช้นะคะสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เก้า ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้านะคะเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเราจะได้นะ แต้มนะคะสามตัวบนแบบคู่คี่ในงวดนี้นะคะเป็นแต้มคู่นะคะหกแปดศูนย์สอง แต้มคู่เนี่ยจะเดินนะคะสิบเก้างวดนะคะส่วนแต้มคี่เนี่ย เขาเดินนะคะเดินยาวกว่าหนึ่งงวดก็คือแต้มคี่เดินยาวกว่า ก็คือเดินมายี่สิบงวดแบบนี้นะคะต่างกันหนึ่งงวดนะคะแต่ทำไมแอดถึงเลือกมาแต้มคู่นะคะสามารถมาได้ทั้งคู่ทั้งคี่นะคะแต่ว่าเหตุผลที่เลือกแต้มคู่มาเพราะว่า เราจะต้องทำให้มันตรงกันนะคะกับแต้มร้อยสิบกับร้อยหน่วยนะคะซึ่งแต้มร้อยสิบกับร้อยหน่วยเนี่ยจะเป็นสูตรนะคะที่แอดใช้มางวดที่แล้วเนาะเราไม่รู้ว่าอ่า หวยเนี่ยมันจะออกมาที่ตัวไหนนะคะฉะนั้นแอดก็จะยึดนะคะจากร้อยสิบก่อนนะคะร้อยหน่วยก่อนนะคะแล้วก็ยึดจากแต้มสองตัวบนแบบนี้นะคะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะแต้มร้อยสิบก็เป็นแต้มสูตรเก่านะคะที่แอดใช้นะคะสิบเก้างวดนะคะ เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์สี่เหมือนกันนะคะแต้มร้อยสิบก็คือเราเอาหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันแบบนี้นะคะห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าแต้มห้าหนึ่งสามห้าเข้ามาที่แต้มห้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้มเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าหกสาม ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งเข้ามาที่แต้มหนึ่งแบบนี้นะคะ สูตรเราจะใช้หลักพันร้อยบนสองครั้งสิบบน สี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง และบวกข้างที่หนึ่งเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดเราจะได้นะแต้มร้อยสิบในงวดนี้นะคะสี่หกแปด เพราะว่าแต้มร้อยสิบนะคะเป็นเลขคู่นะคะก็เลยทำให้แอดนะคะต้องเลือกนะคะ ที่แต้มนะคะสามตัวบนนะคะเป็นเลขคู่นะคะตามสูตรนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะคนละทิศคนละทางกันนะคะแอดยึดยึดยึดจากร้อยสิบนะคะแล้วก็ ร้อยร้อยสิบเนี่ยแอดใช้งวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่าร้อยหน่วยเนี่ยแอดใช้มาสองงวดแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะ แต้มร้อยหน่วยเนี่ยสถิติยี่สิบเอ็ดงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหกเก้าศูนย์แต้มร้อยหน่วยก็คือเราเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยมาบวกกันนะคะหกบวกศูนย์เท่ากับหก ได้ที่แต้มหกแปดสองหกเข้ามาที่แต้มหกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาเด่นที่แต้มศูนย์สี่แปดผลรางวัลออกมาที่ห้าหกสาม ห้าบวกสามเท่าแปดเข้ามาที่แต้มแปดนะคะ สูตรเราจะใช้หลัก แสนหลัก พันสามครั้งสิบบนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าเราจะได้นะคะแต้มร้อยสิบนะคะในสูตรนี้นะคะก็คือแต้มคี่นะคะเจ็ดหนึ่งห้า แอดวิเคราะห์ให้แบบอ่า สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะคะก็คือว่านะคะ อย่างแอดยึดนะคะร้อยหน่วย ร้อยสิบนะคะ ร้อยสิบเนี่ยเป็นเลขคู่นะคะศูนย์สองสี่หกแปดแบบนี้นะคะส่วนแต้มร้อยหน่วยเนี่ยเป็นเลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแบบนี้นะคะฉะนั้น พอ เอ่อสองตัวบนนะคะเป็นแต้ม คู่แต้มคี่ใช่ไหมก็จะอ่ะแอด ยกตัวอย่างศูนย์สามกับสามศูนย์แบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าแต้มร้อยสิบเนี่ยเป็นเลขคู่นะตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นนะคะหลักร้อยเป็นเลขคู่แบบนี้นะหลักอ่าหน่วยเป็นเลขคี่ก็จะได้นะคะเป็นแต้มคี่แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่า ร้อยสิบนะคะเป็นอ่าเป็นแบบ หลักสิบอันนี้หลักสิบเป็นคู่หลักหน่วยเป็นคี่แต่ถ้าหลักสิบเป็นคี่หลักหน่วยเป็นคู่สามบวกอะไรได้ศูนย์ก็จะต้องเป็นนะคะที่เป็นอ่าเจ็ดแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแต้มคี่แบบนี้นะคะก็คือ เราต้องมาดูนะคะว่าอ่าอันนี้ได้คี่อันนี้ได้คู่ใช่ไหมคะแต้มสามตัวบนนะอันนี้เราพูดถึงแต้มสามตัวบนก่อน ทีนี้พอที่แอดลงไปนะคะแอดลงไปที่อ่าอันนี้แต้มสิบหน่วยเนาะแต้มสิบหน่วยเราได้ที่คี่แบบนี้นะคะก็หมายถึงตรงจุดนี้นะคะที่ได้คี่แบบนี้นะคะเสร็จแล้วหลักสิบหลักหน่วยที่แอดลงให้นะคะ หลักร้อยเนี่ยพอมายึดที่คู่เออที่คี่แบบนี้นะคะก็จะเป็นสูตรนี้แบบนี้นะ แล้วก็หลักสิบนะคะเป็นที่คี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลักหน่วยเป็นที่คู่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะฉะนั้นแอดก็เลยต้องเลือกนะให้สูตรเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือต้องเลือกนะคะแต้มนะคะสามตัวบนที่เป็นเลขคู่แบบนี้นะคะซึ่งอ่าแต้มเนี่ยจะต่างกันแค่งวดเดียวเองนะคะก็คือ ถ้าแต้มคู่นะคะ สิบเก้างวดแต้มคี่เนี่ยยี่สิบงวดนะคะแต่ว่าแอดเลือกที่จะ ให้สูตรมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะแต่ไม่ได้การันตีนะคะว่าอ่าผลเนี่ยจะออกมาอย่างที่แอดคิดหรือเปล่านะคะเพราะว่าอ่าเราไม่รู้นะคะว่าสูตรไหนเนี่ยมันจะหลุดสูตรไหนมันจะเข้านะคะบางทีอาจจะสลับหลักสลับสูตรกันก็ได้นะคะเป็นไปได้หมดนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถ้าจับคู่ชุดนะ อ่า จับคู่ชุด ทั้งหมดนะคะให้เพื่อนๆไปจับเองนะคะ เนี่ยนะคะหลักร้อยของเรานะคะได้ที่เก้าหนึ่งสามห้าหลักสิบสามห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วยสี่หกแปดศูนย์ถ้าจับคู่ชุดเนี่ยจะได้เยอะมากเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นชุดตรงเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะคะแอดเลือกใช้วิธีการนะคะให้โปรแกรมนะคะประมวลผลให้เลยนะคะโดยหลักร้อยนะคะเก้าหนึ่งสามห้าเนี่ยนะคะหลักสิบสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะหลักหน่วยสี่หกแปดศูนย์นะคะแล้วก็ใส่แต้มร้อยสิบหน่วยไปเมื่อกี้นี้นะคะ แต้มร้อยสิบหน่วยเรานะคะ ก็คือหกแปดศูนย์สองเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วแต้มร้อยสิบนะคะสี่หกแปด แต้มร้อยหน่วยนะคะเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้ก็คือวัดดวงไปเลยนะคะเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็แต้มสิบหน่วยตรงนี้นะคะก็คือ เจ็ดหนึ่งสามนะคะถ้าทุกสูตรนะคะเข้ามานะคะถ้าทุกสูตรเดินนะคะ ไม่มีสูตรใดผิดจะได้ที่คู่ชุดหนึ่งสามสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่สามสามสี่สามห้าแปดห้าสามศูนย์เก้าห้าหกเก้าห้าแปดเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดชุดตรงนะคะอันนี้คือชุดตรงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะแคปไว้นะคะส่วนในสิบเอ็ดชุดนี้นะคะชุดที่แอดชอบส่วนตัวนะคะก็จะมีคู่ชุดนี้นะคะหนึ่งห้าหกนะคะ สามห้าแปดนะคะ ห้าสามศูนย์นะคะ เก้าห้าหกนะคะ เก้าห้าแปดนี่คือชุดที่แอดชอบนะคะ ส่วนตัวนะงวดนี้นะคะอันนี้ชอบส่วนตัวถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ แต่ว่าชุดอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมาไม่ได้นะคะแต่ว่าต้องเน้นย้ำนะคะว่าทุกสูตรเนี่ยจะต้องเดินต่อนะคะถึงจะได้นะคู่ชุดสิบเอ็ดชุดตรงนี้นะคะเสร็จแล้วแอดเอ่อเลือกมาให้แบบถ้าผิดหนึ่งสูตรด้วยนะคะจะได้ทั้งหมดสี่สิบสองชุดตรงคือรวมกับชุดนี้แล้วนะคะสี่สิบสองชุดตรง ให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะส่วนในผิดหนึ่งสูตรเนี่ยตัวที่แอดชอบนะก็จะมีนะคะคู่ชุดหนึ่งสามศูนย์นะคะ หนึ่งสามแปดนะคะ อันนี้เผื่อมาเบิ้ลหน้านะคะ สามสามศูนย์กับสามสามแปดนะคะ ห้าสามแปดเนี่ยก็ชุดเดียวกันกับชุดนี้แล้วนะคะแอดไม่เอาแล้วกันนะคะแอดเอาชุดตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเก้าสามแปดชุดนี้นะคะที่ชอบส่วนตัวนะคะ อ่าแอดเลือกแค่นี้นะคะส่วนชุดนะคะที่ อ่าอยู่ในนี้นะคะที่ แอดนะคะอ่าชอบนะคะ ชอบส่วนตัวก็จะเป็นนะคะ หนึ่งสามแปดหนึ่งสามศูนย์นะคะแล้วก็เก้าสามแปดนะคะถ้าสมมุติว่า เขาไม่น่าจะมาเบิ้ลหน้าแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆเลือกเอานะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมาเบิ้ลหน้านะคะ ก็สามารถเลือกพิจารณาได้นะคะ อันนี้แต้มหก อันนี้แต้มสี่นะคะ แต้มสามตัวบนนะคะ แอดก็จะเลือกให้คร่าวๆแบบนี้นะคะเพราะว่าอัตราการเสี่ยงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่าทุกสูตรเนี่ยจะต้องนะคะเดินต่อด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอ่าคิดว่าอัตราการเสี่ยงมันเยอะนะคะให้เพื่อนๆนะคะลองไปจับคู่ชุดนะ ชุดนี้นะคะจับแล้วก็นำไปตัดเองนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบที่ตัวไหนนะคะ แต่ว่าหลักร้อยของเราต้องมาที่เลขคี่เท่านั้นนะคะหลักสิบต้องมาที่เลขคี่แบบนี้นะคะหลักหน่วยจะต้องมาที่เลขคู่นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ในงวดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาตามสูตรแบบนี้นะคะแอดก็อาจจะมีสลับหลักเหมือนกันนะคะก็คือ ถ้าถามความชอบส่วนตัวเนี่ยอย่างสามแปดแบบนี้นะคะก็ชอบที่แปดสามด้วยนะคะสามศูนย์เนี่ยก็ชอบที่ศูนย์สามด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่ชอบก็จะเป็นที่ห้าแปดนะคะก็ชอบที่แปดห้าด้วยนะคะแล้วก็ห้าหกนะคะก็ชอบที่หกห้าด้วยนะคะเก้าแปดนะคะก็จะชอบที่แปดเก้าด้วยลักษณะแบบนี้นะคะก็คือเราไม่รู้นะคะว่าอ่า คู่คี่ของเราเนี่ยจะยังเดินต่อไหมนะคะเพราะว่ามันมีทั้งเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะคะแต่ว่าแอดเลือกมาตามสูตรที่แอดยึดนะคะของงวดที่แล้วที่แอดใช้ส่วนตัวเนี่ยจากแต้มร้อยสิบร้อยหน่วยนะคะ มาผสมประสานกันนะคะก็เลยกลายเป็นนะคะเป็นชุดนี้ขึ้นมานะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะแคปไว้นะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ